ปกติฝนไปออกไนท์กอล์ฟป่ะหรือว่า
Day ค่ะ
ถามจริงนี่ไม่คำไม่อะไรเลย
ก็คือทากันแดดราคาแรง พันกว่าบาทหลอดแค่นี้ประมาณ
อ่ะมีตัวไหนอีก
อันนี้ที่ทาคอ
แล้วเราฝนเริ่มทาคอมานานยัง
ช่วงโควิด
เฮ้ยก็นานแล้วนะนี่คือคนแรกที่ให้ความสำคัญกับคอ
นานเหรอ มันดีต่อใจอะเรารู้สึกว่าเรารักคอเราเป็นพิเศษ
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะอ่ะ
เราใส่ใจคอเหมือนตา
เออ
บางคนก็บอกว่าจริงๆครีมทั่วๆไปก็ก็ทาตาได้แหละ
ค่ะ เฮ้ยฝนดูเป็นคนที่แบบว่า มีความแบบ
ถ้าไปต่างจังหวัดอะจะต้องซื้อน้ำเปล่าเพื่อล้างหน้า เพราะกลัวแพ้น้ำผิวแพ้ง่าย แล้วก็ล้างหน้าด้วย
เออ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันในรายการเคาะโต๊ะนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาเจอกับนางเอกคนหนึ่งที่บอกเลยว่าเขามีรอยยิ้มที่แสนสดใสมากและเข้าวงการมานานแล้วแต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนเธอก็ยังได้รับบทใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาเหมือนเดิมหน้าคือเด็กมากเลยนะคะก็คือคุณฝน ศนันธฉัตรนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับความหน้าเด็กของเขากันไปค่ะปั่นจักรยานไปแป๊บ เย้ แล้วตอนนี้เราอยู่กับฝน ศนันธฉัตรแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือช็อกมาก เพิ่งเจอตัวจริงครั้งแรก หน้าเหมือนเดิมเลย
ก็ไม่เหมือน
เหมือน
<laughs> ทำมาหลายเจนแล้วเหมือนกันค่ะ
แน่
ไม่ก็ก็ดูแลตัวเองตามแบบตามระบบ
ค่ะ
รู้สึกว่าตอนเด็กๆอ่ะไม่ค่อยดู
ค่ะ
พอเริ่มเข้ามหาลัยเนี่ย
ค่ะ
เริ่มแหละมันมันถึงช่วงวัยแล้วแหละตะเวนหาข้อมูลอ่านรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือแบบเป็นกรรมพันธุ์เป็นกระ
ค่ะ
เมื่อก่อนคือจะแบบเป็นกระเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ก็เป็นแต่จะเลเซอร์ปีละครั้ง
เป็นคนผิวแห้งหรือว่าผิวมัน
อ๋อ ผิวแห้งมากค่ะ เบสนี่คือคนผิวแห้งสุดๆ
เฮ้ย แต่ผิวเงามากวันเนี้ย
ก็ makeup อยู่แล้ว
อ่าโอเค งั้นขอดูแบบ skincare หน่อยได้ไหมคะว่าฝนใช้ skincare อะไรบ้าง
<laughs> อุ๊ย คือจำนวนชิ้นอะเยอะแต่ไม่ได้ลงทุกวันทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
eye cream ต้องมา
อ่าอุ๊ย eye cream มีสองตัวเลย
ใช่แต่ว่าตัวใดตัวหนึ่งจะสลับกัน
ค่ะ
น้องจะมีที่นวด
อ่า
มาอยู่แล้วเราไม่ต้องเอามือไปจุ่มใดๆก็คือปาดปาดปาดไปเลย
ปาดได้เลยค่ะ
ก็จะรู้สึกว่าเย็นๆจะ fresh แต่ตัวเนี้ยจะชุ่มชื้นสูง
อืม
อ่ะก็จะเลือกว่าวันไหนอยากจะใช้ตัวไหน แต่ว่าเช้าๆอ่ะจะไม่ค่อยลง skincare จะกันแดดอย่างเดียวเพราะรู้สึกว่าแบบมันกวน
อ่า
makeup อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็นี่มีน้ำตบ
ค่ะ อุ๊ย อันนี้ห้องอะไรอะเกาหลีเหรอ
ซื้อจากโอลิฟยังอ่ะ ก็เดินเดินอ่านป้ายว่าแบบตัวไหนขายดี
อ่า และอยากรู้ว่าฝนจะเลือกซื้อ skincare หรือว่า makeup เนี่ยตัดสินใจจากอะไร
รีวิวอยู่แล้ว เชื่อคนง่าย
เลอแสดงว่าใครป้ายยาอะไรมาซื้อ
ประจำของออนไลน์นี่ number one ถ้าเกิดมันมันรู้สึกมันถูกใจอ่ะ ก็กดโลชั่นที่แบบใส่แพดแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด
ค่ะ อ่า
ก็จะแบบเลือกอันใดอันหนึ่งใช่
ค่ะ มีวันคู่วันคี่อย่างงี้ไหม
<laughs> แล้วแต่อารมณ์วันนี้รู้สึกถึงสิ่งนี้แล้วก็จะหยิบมา
แสดงว่าฝนให้ความสำคัญกับพวกแบบความ โทนเนอร์ essence อะไรอย่างนี้อยู่
ด้วย
เคยช็อปมากสุดเท่าไหร่
ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท แต่มันมีแค่ไม่กี่ชิ้น
โอ
เราเลยรู้สึกว่ามันแพงมาก
้
น้องคือวาเลนติโน่อะ
อืม อ่า
แล้วน้องแพงเกินไป นางอันเนี้ยจำได้ว่าเกือบเกือบหมื่นนะเนี่ยเนี่ยหน้าตากลมๆอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้คือแป้งใช่ไหมอ่ะแป้ง
ใช่แป้ง แล้วก็นางมีลิปแล้วนางก็จะเปิดมาเป็นแปรงที่ยังไม่ได้ล้างของดิฉันเอง ปัดแก้ม
ปัดแก้ม
สีสะใจมากแบบแตะนิดเดียวเถอะ
เอ้ยสีนี้น่ารักมากอ่ะอุ้ยน่ารักมา
สีสะใจมาก
ก เดี๋ยวไปทุบตามเบอร์ห้านะคะ
สีสดสุดๆ แบบแก้มเด็กสุดๆเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ครีมที่เพิ่งซื้อมานี่เกาหลีเหมือนกัน
อุ้ยสายเกานะเนี่ย
เพราะว่าเพิ่งไปเกาหลีมาแล้วก็โอลิฟยังสนามบินก็คือดักแวะลด
อืมค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่รู้จักหรอกก็ตามมาก่อน
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่าเออใช้แล้วมันก็ชุ่มชื้นดีอะไรเงี้ย
อืมแล้วอย่างปกติอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฝนจะแบบซื้อซ้ำไหมถ้าชอบหรือว่าจะเปลี่ยนเครื่องสำอางไปเลย
ซื้อซ้ำแต่ว่าไม่ใช้ต่อเนื่องกันนานๆอย่างอย่างตัวเนี้ย
ค่ะ
สมมติว่าหมดขวดก็จะเว้นอีกสักสองสามเดือน ค่อยกลับมาใช้ใหม่
อ่า
รู้สึกว่าให้แบบมันมีการเปลี่ยนผ่านจะได้แบบเหมือนมันไม่ชินอะไรเงี้ยคิดไปเองนะ
ค่ะ อืม
มันก็ไม่ได้สามารถพิสูจน์ได้ว่าแบบเออการใช้ซ้ำนานๆมันดีไม่ดีอะไรเงี้ยปกติไหม
อ่า เฮ้ยแต่ชีก็เป็นมันน่าจะต้องถึงการเปลี่ยนเวอร์ชันแล้ว
เออ
ว่าเพราะว่าแรกๆใช้แล้วมันจะรู้สึกว่ามันดีเอออ่ะมีตัวไหนอีก
เห็นผลเร็วประมาณ อันนี้ที่ทาคอ มีอยู่สองยี่ห้อที่เคยใช้นี่คือของเกอแลงกับลาแมที่เป็นคอโดยเฉพาะ
จริงๆแล้วอ่ะชีอ่ะเพิ่งทาคอมาได้ประมาณสองเดือนเพราะว่าคอชีเป็นคนคอย่นแล้วชีอยากรู้ว่ามันแตกต่างไหม
เออสองเดือน เนื้อครีมมันแบบชุ่มชื้นกว่า มันหนากว่าอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบเข้าหนังส่วนนี้ที่ไม่ได้บางเท่าหน้าของเราได้ดีกว่า คิดว่าอย่างนั้นนะ
แล้วเราฝนเริ่มทาคอมานานยัง
ช่วงโควิด
เฮ้ยก็นานแล้วนะ
นานเหรอ
อุ้ยน้องแบบลักชูมาก
อุ้ยน้องลอง เหลือสักเดียว ลองลองอ่ะลองควักควัก
อืม เฮ้ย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 เออ feel ดีมาก
น้องจะหนาแบบหนาคือชุ่มชื้นอะ
แล้วทำไมฝนถึงเข้า skincare คอได้
เมื่อก่อนก็ใช้ลาแมเยอะ แล้ว บีเอ
ค่ะ
ก็ป้ายยามาบอกว่ามีของคอด้วยนะ แล้วก็แบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองซื้อมาหลังจากนั้นก็เลยตามดูว่าอันไหนมีแบบเฉพาะคอขายอีกบ้าง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้รู้จักสองอัน ยังไม่รู้จักยี่ห้ออื่นอีก มันดีต่อใจอะเรารู้สึกว่าเรารักคอเราเป็นพิเศษ
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะอ่ะ
เราใส่ใจคอเหมือนตา
เออ
บางคนก็บอกว่าจริงๆครีมทั่วๆไปก็ก็ทาตาได้แต่พอมันมีครีมใต้ตาเราก็รู้สึกว่าฉันรักตาของฉัน
ค่ะ เฮ้ยฝนดูเป็นคนที่แบบว่า มีความแบบใช้เวลาในการอาบน้ำแต่งหน้าทา skincare นานไหม
ไม่นาน มันตั้งๆอยู่แล้ว แล้วเราก็จะรู้เราก็จะแบบแป๊บแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
แบบ เออแต่เป็นคน detail อะ
แต่มี มีข้อมูลหรือแบบว่าถ้าไปต่างจังหวัดอ่ะจะต้องซื้อน้ำเปล่าเพื่อล้างหน้าเพราะกลัวแพ้น้ำผิวแพ้ง่ายหลังจากล้างปกติอะแล้วก็เอาน้ำกินล้างเสร็จไม่ใช่ว่าแบบอู้เอาฟอกสบู่ก็เอาน้ำกินล้างนะไม่ก็คือแบบอาจใช้น้ำปกติแต่ว่าเสร็จปุ๊บก็คือจะเอาน้ำเปล่าล้างหน้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม เป็นอย่างสุดท้าย
ใช่แล้วก็ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นสมมติอาบน้ำร้อนเสร็จอ่ะก็จะเปิดน้ำแบบน้ำธรรมดาแบบล้างหน้า
เออ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะพอหน้าฝนตอนเนี้ยจากที่ดูอะทุกคนไม่มีรูขุมขนเลยคือหน้าแบบเด้งใสมากตัวตัวทาตัว
ตัวเหรอจะทาอันนี้บ่อยคือมีประมาณ
ค่ะ
แปดขวดแต่อันเนี้ยคือชุ่มชื้นและหอมมากเคยใช้ไหม
ที่บูธ
น้องน้องอยู่ในบูธ
เออแต่ว่ายังไม่ไม่ได้แบบอัปเดตน้องนานแล้วขอลองดมหน่อย
เฮ้ยน้องอยู่มานานแล้วนะไม่รักน้องเลยน้องหอมมากอุ้ยหก
แต่ว่าอันเนี้ยหาซื้อง่ายทุกคนทุบตามฝนได้นะถ้าอยากมีผิวอะ
ทุกคน แบบซื้อสองแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปต่างประเทศจะมีสกินแคร์อีกตัวหนึ่ง
ค่ะอันนี้ของ
Body Shop
The Body Shop นะคะก็มี
ห้างสรรพสินค้า
ทั่วไปเลยอะไรอย่างงี้
เขาเคลมว่ามันชุ่มชื้นเก้าสิบหกชั่วโมง
โอ้
หนาแต่ซึมดี เวลาไปต่างประเทศอะอากาศมันแห้งอะก็จะโบกเลยแล้วแบบเช้ามาก็ผิวแบบฉ่ำไม่มีแตกไม่มีแสบแค่นี้สกินแคร์เรา
ค่ะ ใช่แบบซื้อให้ไหม
น้ำหอมเคยเคยได้รับจำได้เลยเป็น Chanel Chance เป็นขวดสีชมพู
อุ้ยเราเลือกได้ดี <laughs> เราเลือกได้ดีมาก
แล้วตอนนั้นคือยังไม่เคยซื้อน้ำหอมแบรนด์เนมเลย แล้วก็แบบว่า
อ่ะ
วิชัยหนุ่มมาจีบก็ซื้อน้ำหอมมาให้
ค่ะ
แล้วก็ฉีดไปมหาลัย แล้วเดินสวนกับห้องน้ำข้างๆเขาก็ขอโทษนะคะใช้แบบใช้อะไรอะหอมมากเลย แล้วก็แบบอุ๊คือเรารู้สึกว่าผู้หญิงด้วยกันทักอะมันคือสิ่งที่แบบ
อืมแล้วปัจจุบันฝนใช้น้ำหอมของอะไรคะ
นี่ข้างหน้าค่ะ อันเนี้ยจริงๆมันมีอันใหญ่ใช่ป่ะน้องคือ Marc Jacobs Daisy
กลิ่นมันมันจะเป็น floral ออกมา
อืม
ชัดๆแบบสดชื่นอะไรเงี้ย
อันนี้บอกเลยว่าซื้อตามปันปัน สมัยก่อนที่ถ่ายฮอร์โมนนางจะฉีดกลิ่นเดียวทุกวันส่วนอันนี้จะฉีดไปยิม
มาก ค่ะ ของโจมาโลนนะคะ
Jo Malone เป็นไงเป็นไง
อืมมันหวานสดชื่นมีความแบบคล้ายๆเดซี่แต่ว่าจะแน่นกว่า
อันนี้ก็คือสมชื่อมาก Slow Dance คือนี่ก็เดินแบบเดินห้างดุกๆ ไม่เด็กมาก มีความไม้ไม้อุ่นๆ จินตนาการภาพว่า Slow Dance สมชื่อเลยเป็นแบบห้องบอลลูนแบบไฟ dim ๆอะไรเงี้ยดมดมแล้วจินตนาการจะเฉิดฉายออกมา
อืม อืมหุยอันนี้มีความโตแล้วนะ
คือเราจะเลือกแต่ละวันว่าแต่งตัวแบบไหนไปที่ไหนก็จะเปลี่ยนน้ำหอมไปตามเสื้อผ้าการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อันนู้นอันนู้น
แบรนด์นี้แพงมาก
อันนี้น้องจะเป็นแบบอันนี้แล้วก็มีแบบ
แพงแบบ
refill มาสามอัน
หอมมากแต่อันนี้มีความแบบเหมือนสปานิด
แล้วก็อันนี้ เอ็ม เอฟ เค แต่ที่เขาดังมันจะเป็นตัวสีแดงแต่เราอะชอบอันนี้มากกว่ากลิ่นแบบวานิลาอุ่นๆ
ๆตัวสีแดง
น้ำผึ้งอบ
อ่าเป็น feel เหมือนน้ำตาลไหม
ๆเออ
brown sugar เลยอยากรู้เทคนิคว่าฝนนะทำยังไงสำหรับคนที่แบบสาวหมวยอ่ะถ้าอยากจะกรีดตาให้ได้แบบอย่างเงี้ย
อันนี้เลย item เพิ่งได้มาใหม่ น้องของ Tarte ใช้ง่ายมาก คือน้องอะเส้นหนา เหมาะกับคนที่ไม่ได้
อ่ะฮะ
skill สูง เราจะทำอย่างนี้ เราเขียนใช่ปะแล้วเราก็จะเอามือปัดหางมันก็จะคม
เฮ้ยแปรงแต่งหน้าแบบธรรมชาติแบบติดตัวมาแล้ว
<laughs> ด้วยปลายนิ้วเฮโรอีนเม
เฮโรอีนเมของญี่ปุ่น
อันนี้คือใช่ก็เป็นอายไลเนอร์สีดำ
ค่ะ แสดงว่าปกติคือในทุกๆวันฝนแต่งหน้าเอง
ไปอีเวนต์อะไรเงี้ยช่างหมด แบบหมายถึงว่าจ้างช่างทั้งหมด
อ่ะอืม
ใช่ถ้าแบบมาสามมาอะไรที่แบบว่าเป็นงานที่น่ารักน่ารักธรรมชาติธรรมชาติเราก็สามารถดูแลตนเองได้ประมาณนี้ได้แค่ประมาณนี้
จริงๆอยากรู้ว่าผิวหน้ามากเพราะว่าผิวแบบฉ่ำสวย
ค่ะ อันนี้เวลาเป็นสิวเอฟคาเซรั่ม
อ่าลาโรสโพเซ
คือมันแรงมากนะ เธออย่าหาทำว่างๆไปถูหน้าเล่น คือถ้าเป็นสิวอย่างเงี้ย แล้วเราก็คือแค่หยดแบบ drop เดียวอะกดไปพรุ่งนี้แห้ง แห้งแห้งเร็วมากๆ คนถ้าเกิดสมมติว่าแบบอาจจะเป็นหลายตำแหน่งก็คือสามารถทาบางๆไปได้
ค่ะ
แต่แนะนำว่ามันแรงให้ทาเฉพาะจุดกันแดดไหม ถ้าอย่างนี้คือ glow เลย คือกันแดดแล้วก็เหมือนเป็น
ค่ะ
makeup base ด้วย
เออ
คือมันจะให้ความ
ดีงาม
glow ขึ้นมาเลยอะ
มันเหมือนเป็นเซรั่มด้วยเนาะ
ใช่ คือเนื้อเหมือนเซรั่ม
เห็นอันเนี้ยคือเป็นไวรัลแบบต่างประเทศใช้เยอะคนไทยใช้เยอะมากของ L'Oreal นะคะ
ใช่ แล้วก็แบบราคาดีหาซื้อง่ายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นคนใช้มากเท่าไหร่ Heliocare เพราะว่าน้องแรง ราคาแรง พันกว่าบาท หลอดแค่นี้ แต่คือเขาโปรโมทโดยนักกีฬาเทนนิสระดับโลกเราก็จินตนาการว่าดิฉันเล่นกีฬา
โอเค อืม
น้องสมควรจะดูแลดิฉันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะจินตนาการแล้วก็ซื้อตาม อันนี้ซื้อจากตามโรงพยาบาล
ค่ะ
ของ La Roche-Posay อยู่บ้านก็จะทาตัวนี้นะ หมายถึงว่าวันที่แบบไม่ได้ออกไปไหนเลยอะแต่อยู่บ้านต้องทากันแดด เพราะเราอยู่หน้าคอมดูทีวี
ค่ะ
หรือแบบแสงใดๆ ก็ต้องทากันแดดอะไรอย่างนี้นี่ทาตัวก็จะพกไปเวลาแบบไปออกรอบ
แล้วอันนี้
ถ้าสมมติว่าเราใส่แขนยาวอะมันจะดำตรงมือบ้างละ
อืม
ดำตรงเป็นช่วงๆ เดี๋ยวนี้เลยใส่แขนสั้นให้ดำไปทั้งตัวเลย ให้มันดำไปพร้อมๆกัน มันจะได้เนียน
ถามจริงแต่ปกติฝนไปออกไนท์กอล์ฟป่ะหรือว่า
เดค่ะ
นี่ไม่คำไม่อะไรเลย
ก็คือทากันแดดนี่แล้วก็มีมีอันนี้ด้วยนี่
แป้งเขียวเซเลน่า
หรือเจอมา ออกกองสู้ทุกความแดด เพราะเราถ่าย outdoor ถูกปะกันทุกเหงื่อกันทุกสิ่ง ก็คือซื้อตามช่างกอง
คือแป้งเนี่ยเป็นแป้งที่ราคาแบบร้อยใช่ร้อยหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าไปประตูน้ำนะจะเหลือแบบตลับไม่ถึงร้อยอะหลักสิบ
ร้อยหนึ่งปะ อืมแล้วก็มีซากซอง
อ่า
ก็คือเวลาแบบไปออกรอบอย่างเงี้ย มันจะแสบผิวใช่ปะหลังเสร็จอะโบกไปเลยแบบ
ค่ะ ค่ะ
ล้างหน้าเสร็จก็โบกเจลกลับบ้าน
เฮ้ยจริงๆฝนเป็นคนที่ detail เหมือนกันนะดูแลตัวเองเลยอะเออดี
แต่ว่าไม่ได้ยากอันนี้ก็เซเว่น ตามหาได้ที่เซเว่น
เครื่องสำอาง
รองพื้นตอนนี้แทบไม่ได้ใช้ใช้แต่ cushion
อ่าซองซันวุน
วันนี้ก็ใช้ตัวนี้มา เพราะมันง่ายแล้วมันเร็ว
อันนี้ก็จะได้ผิวเงา
เงา แล้วก็จริงๆ ถือว่าหนาด้วยนะ เรารู้สึกว่ามันแบบบิ้วได้อะ
ใช่ใช่ใช่ ให้การปกปิดอยู่
เอาอันนี้ตบตบความ เงาเงาแค่บางช่วงใช่
มันง่ายตรงมันมีแบบครบจบในอันเดียว
คือเราไม่ชอบเวลามันต้องเขย่าเคาะตบอันนี้มันคือแบบกดกดน้องลงไปเลยสองอันงานผิวจบแยก
อืม โปะโปะจบ แสดงว่าฝนไม่ใช้คอนซีลเลอร์เลย
คอนซีลเลอร์มีแต่ว่าไม่ค่อยใช้มี corrector ของ Tarte เหมือนกันน้องเป็นสีพีชมันก็จะแบบส้มๆนิดนึงแล้วเราค่อยเอาคอนซีลเลอร์ลงมันก็คือจะกลบความแดงความดำความอะไรหายไปเลยจ้ะ
มีเรื่องอยากถาม คือได้ยินมาว่าฝนนะเป็นคนที่แบบเป็นสาวปาร์ตี้
นึกก่อน
เวลาไปดื่มมา
ค่ะ
อยากรู้ว่าตื่นมาหน้ามันแบบสภาพหน้าคือเป็นยังไง
ถ้าเกิดอีกวันหรือวันสองวันจะมีงานคือจะไม่ไม่ซ่าไงเราจะ
อ่า
ทิ้งร่างไป
โอเค
แบบเที่ยวให้เต็มที่ไม่จะไม่สามารถแบบโหเมื่อคืนบู๊มากวันนี้แบบสวยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็ทำไม่ได้เหมือนกันคือไม่ว่าจะแบบหัวทิ่มแค่ไหนต้องอาบน้ำต้องล้างหน้าให้สะอาดไม่งั้นไม่นอนขอให้ไม่มีสติขนาดไหนหน้าฉันต้องสะอาดเพราะว่าเคยแบบล้างไม่สะอาดแล้วแบบเป็นตาแดงเป็นตาอักเสบอะไรเงี้ยแล้วมันทรมานอ่ะก็เลยแบบกลัวด้วย
ค่ะ อ่า
นี่พอลิพล่าเอฟมาจากในออนไลน์เหมือนกัน
อุ๊ย อันนี้ดี
สีมันถูกกับผิวเราอะแล้วมันทาง่ายฉันใช้แปรงเดียวครบจบในหนึ่งตาวันไหนลืมที่เขียนคิ้วดิฉันก็เอาอันเนี้ยจุ่มอายแชโดว์เขียนคิ้วไปด้วย
อืม จบ ครบจบในด้ามเดียว
นี่น้องคือของโซเอวา
โซเอว่าแปรงอันเนี้ยมันจะแบบเหมือนเหมือนแต่งตาเฉพาะจุดชีชอบเหมือนกันเป็นแปรงที่ที่ดีมากเพราะมันเข้าซอกซอนชอนชัยได้ดี เออลิปสติกฝน
นับมาให้แล้วทั้งบ้านมีอยู่สามสิบอัน เยอะหรือน้อย
เยอะนะ
เยอะเหรอ
แล้วฝนต้องแบบเป็นคนทาปากสีไหนถึงจะรอด
จริงๆชอบทุกสีแต่อย่างสีเนี้ยก็น้องเป็นอันนี้ L'Oreal
ว้าว
สีนี้อันนี้มัน matte ใช่ปะเราจะเติมเติมอันนี้ก็ใสคือพอมัน matte แล้วเราแบบอยากปากจุยซี่แต่เราชอบสีนี้ไงเราก็เติมความเงาขึ้นไปด้วยตัว gloss อืมซื้อมาจากน้องต๊อกต๊อก
ค่ะ พ็อปเพิ่มเอง เออน่ารัก โดนตกกันหมดตอนนี้
นอกจากอัพคอนเทนต์เองแล้วก็คือโดนคนอื่นเหมือนกัน
ช็อปเองด้วย
อันนี้
อุ้ยนี่ดีมาก
อร่อยมากคือมันเป็นลิปมันนะคะแต่ว่ามันเป็นรส salted caramel และราคาแรงมากมีดีอย่างเดียวอร่อยก็มีถูกๆก็มีช่วงนี้ก็
ลิปกดต่างๆ
อันอันนี้ก็ร้อยกว่าบาท
กาล่านะ เดี๋ยวนี้ทุกคนต้องมี
แต่เออแต่อันนี้แพงหน่อยของทาร์ตได้จะแบบ
ขออนุญาตลองได้ไหมคะ
melt มากเลยอะ
มันจะเป็นเหมือนมีความกลอสในแท่ง
เงาเงา แต่ถ้าถามว่าต้องทำอะไรในแต่ละวันนะต้องทาลิปเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ยังเด็กอยู่เลยไปทัศนศึกษา
ค่ะ
แล้วดิฉันก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยคุณครูก็เดินเข้ามาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่าไม่ไม่เป็นไรค่ะหน้าซีดจะเป็นลมหรือเปล่าลูก หนูไม่ได้แต่งหน้าทาปากเฉยๆค่ะครู
กูก็แรงมาก
นี่คือเป็นความทรงจำที่แบบว่าตายแล้วหน้าฉันซีดแล้วฉันดูใกล้ตายขนาดนั้นเลยเหรอหลังจากนั้นก็เลยแบบอย่างน้อยที่สุดออกจากบ้านก็คือแบบจะทาอะไรแบบลิปเปลี่ยนสีลิปมันสักนิดนึงก็ต้องได้อะ
อ่า เอางี้ขอเลยได้ไหม แล้วถ้ามีสามชิ้นที่ต้องแบบต้องมีอ่ะ มีอะไรบ้าง
ต้องมีเหรอเป็นอันนี้ลิปสติกใช่ไหมแต่ฉันก็เอามาแก้มได้ด้วยเอาอันเดียวแค่เนี้ยขอแค่เนี้ย
อืม
ทาปากแล้วก็ทาแก้มทาตาก็เคยทำ
อันเดียวเลย อันเดียวเลย เฮ้ย แล้ววันนี้ที่ฝนใช้คืออันนี้ป่ะ เฮ้ย น่ารักมากอ่
น้องคือ โฟร์ ยู ทู จากวสันต์มั้ง เราก็คือจะพยายามตบเบาๆ เพราะไม่งั้นถ้าแบบมันปัดอย่างเงี้ย แล้วมันลงกับ cushion มันก็จะแบบ มันจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นเส้นแปรงใช่ปะ
อ่า
อันนี้เราก็จะแบบว่าแตะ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 แค่นี้
เป็นคนแรกที่ไม่ติดขนตาปะ
ไม่ค่อยติด เพราะว่าขนตามักจะยาวกว่าตาดิฉันทุกยี่ห้อ แต่ว่านี่ไงนี่ไง โดนมาอีกแล้วแหละ แต่ขนตาแม่เหล็กน่ะ ดิฉันก็มีเหมือนกัน
แล้วเราใช้แล้วเป็นไง work ไหมคะ
สวย เสียตังค์ไปเยอะมากกับขนตาแม่เหล็ก ชอบทำตกในห้องน้ำแล้วก็แบบ อ้าว โอเค ซื้อใหม่อีกแล้ว อะไรเงี้ย
อ่า
มันเบาด้วยแล้วความยาวมันดันพอดีตาเรา มันไม่แบบเลยออกมานอกตา
อ่ะแล้วเทคนิคอะไรที่ได้มาจากช่างที่เวลาเขาแต่งหน้าในกอง
ไม่ได้เลยไม่ได้อะไรมาเลย หลับหลับตื่นตื่นหลับตาให้เขาแต่งหน้าอย่างเดียว ดีสุดก็คือการ contour จมูกอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็จะใช้
เขาเหมือนกระเป๋าโดเรมอนเหมือนกันนะมันมีมีมาเรื่อย
จองแซมุน มีทุกอย่างให้เลือกสรร คือ contour เต็มเลยแล้วค่อยมาเติมไฮไลท์เอา ให้เหลือแค่ปลายจมูกอะ
ๆเออมันจะมันจะดู มันจะดูเล็กลง มันจะชี้ว่ามันคือเทคนิคเนี้ยสำหรับคนที่จมูกใหญ่ แต่จริงๆแล้วฝนก็ไม่ได้จมูกใหญ่นะ แต่ว่าทำแล้วมันยิ่งจมูกเล็กอะ
มันจะดูตะมุตะมิขึ้นมันจะดูแบบพุ่งๆอะ
เอ้ยน่ารักอะ
ไฮไลท์เดี๋ยวขอดูก่อนน้องอยู่แถวนี้ไหม จะเป็น Dior Dior Backstage มั้งที่มันจินตนาการนะกลมๆ
อืม
แล้วก็เงินเงินทั้งหมดข้างในจะเป็นแบบ
อ่า ค่ะ
เป็น shimmer ทองทองก็จะแบบ
อ่า โอเค
แค่ตรงนี้ก็จะมือแตะๆไปเลย เราใช้อุปกรณ์ไม่ค่อยเป็น เป็นมือซะซะส่วนใหญ่
อืม
ไม่ไม่ค่อยมีแปรงเนี่ยปัดแก้มตั้งแต่น่าเกลียดปะไม่ก็ได้ล้างมานะคะใช้มาเมื่อเช้า
เป็นเอ็นดู
และก็เช็ดทิชชู่ contour ดิฉันก็เอากับมันด้วย
เราใช่เรามีเรามีแปรงมาให้ของจริง
เหมือนรู้เลยอะ
เรามีแปรงมาให้ของจริง เดี๋ยวแกะเลย
ส่งลิงก์สอนใช้มาให้ด้วยนะ
ได้ก็คือจะได้ครบจบไปเลย น่ารัก
อุ๊ย นี่ไง มีคอลเลกชันเพิ่มละ
เออ
เอ็นดูขอบคุณค่ะ
ฝนจะได้ใช้ของจริงรอบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายให้ฝนฝากผลงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ติดตามกันง่ายๆก็ YouTube สนันทฉัตร
ค่ะ
TikTok ฝน ศนันธฉัตร ไอ จี ศนันธฉัตร Facebook ก็ศนันธฉัตร ก็คือเป็นแอดมินทุกช่องทางนะคะ ถ้าคุณได้รับการตอบคอมเมนต์ดิฉันเองทุกช่องทาง
นี
ทำเองห่มดเลยค่ะ แล้วก็อย่าง เอ็ม วี ก็มีแบบเพลงของพี่เขื่อนที่เพิ่งออนไปไม่นานนี้
ค่ะ
แล้วก็มีซีรีส์มีอะไรที่กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
โอเค ได้เลย เดี๋ยวสุดท้ายให้ฝนทำท่าเคาะโต๊ะในแบบฉบับฝนหน่อย
อุ้ยยากจังเลยงานครีเอทีฟก็เข้าแล้ว
เออ
เคาะโต๊ะเหรอก็จะแบบว่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการเคาะโต๊ะเคาะโต๊ะ
เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่
มีจริตชะนีหน่อยแบบดูสวยงามอะไรเงี้ยเคาะโต๊ะ
เออ ขอบคุณฝนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ